ขออนุญาตที่จะได้แชร์มุมมองอันสุดท้ายนะครับจาก Leader Time นะครับต้องขอบคุณคุณคมเดชนะครับบุตรน้ำเพชรนะฮะบริการบริหารของ Leader Time นะครับ จิตแข็งเท่านั้นที่รอดนะครับเกมของคนจริงในธุรกิจเครือข่ายอ่ะมันคืออะไรอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของเครือข่ายคุณคิดว่าคนเนี่ยคือหัวใจสำคัญเห็นด้วยไหมครับคนคือจุดสำคัญที่สุดเลยถูกต้องไหมเอ่ยนะครับแต่ไม่ได้ความว่าทุกคนที่เข้ามานะจะเดินไปสู่ความสำเร็จได้เสมอไปเห็นด้วยไหมครับคนที่สำเร็จได้จริงๆแล้วในงานของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่คนที่พยายามเอาใจทุกคนเนาะหรือช่วยทุกคนให้เดินต่อได้นะแต่คือคนที่เลือกโฟกัสคนที่ใช่และปล่อยคนที่ยังไม่พอออกไปเห็นด้วยไหมครับเราจะไปด้วยกันจริงๆเนาะในงานนี้นะไม่ใช่พยายามช่วยทุกคนนะแต่เลือกโฟกัสคนที่ใช่ฮะและปล่อยคนที่ไม่พอออกไปนะครับธุรกิจนี้คุณช่วยทุกคนไม่ไหวหรอกนะครับแต่เราจะช่วยคนที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับงานของเราคือช่วยคนด้วยการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับโอเค คุณจะเอาใจคนทั้งโลกกับโฟกัสคนที่พร้อมอย่างนี้นะครับเราจะเยี่ยมแจ่มใสเราจะพูดดีเราจะมีมิตรจิตมิตรใจกับทุกคนทั้งโลกเนาะนะครับแต่เราจะไม่ลงมือฮะเราจะโฟกัสเฉพาะคนที่พร้อมเท่านั้นนะครับเราจะนิสัยดีเราจะน่ารักเราจะพูดคุยเราจะโพสต์รูปนะฮะเราจะพูดคุยกับผู้คนนะครับเราจะเอาใจผู้คนอย่างมากมายให้เขารู้สึกว่าเรานิสัยดีน่ารักนะแต่คนที่พร้อมเท่านั้นนะครับ คือหนึ่งในกับดักที่หลายคนที่ยังเคยขาดอยู่คืออะไรครับพยายามช่วยคนที่ไม่พร้อมจริงไหมครับกับดักที่ใหญ่มากเลยนะของงานเราครับคือพยายามช่วยคนที่เขาไม่พร้อมที่จะช่วยตัวเองครับ คือคนที่เหมือนจะเอาเนาะแต่ถึงเวลาก็ลังเลไม่ลงมือทำและชอบคิดลบก่อนจะทำอะไร สอนอะไรไปก็จะคิดลบก่อนมันถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะถ้าเขาคิดอย่างนั้นล่ะจะยังไงอย่างภาษาจะเรียนเนี่ยภาษาอังกฤษหนูไม่ดีหนูจะทำไงนะครับลงมือทำลองก่อนเลยน้องแต่ถ้าเกิดหนู ไม่เคยเรียนจริงมาก่อนทำไงก็มาศึกษาเรียนรู้ดูสิแต่หนูจะทำได้หรือเปล่าคือหลายคนนะจะมีอุปสรรคเยอะแยะเลยมี ปัญหาในทุกคำตอบแต่คนที่ไปกันจริงต้องมีคำตอบทุกปัญหาใช่ไหมครับเจอบางคนที่ต้องการรีแรงพนันตลอดแต่พอไม่ช่วยกับโกรธหรือน้อยใจใครเคยเจอแบบนี้บ้างเราพยายามดันนะพอเราพยายามช่วยเหลือเขานะ ช่วย10 ครั้งพอมาช่วยสักครั้งสองครั้งกลับน้อยใจมีไหมฮะหรือเจอคนที่อยากได้ผลลัพธ์แต่ไม่ยอมพัฒนาตนเองคนอย่างนี้มีไหมครับคุณอยากได้ผลลัพธ์ครับแต่คุณไม่พัฒนาตนเองมันจะได้ยังไงครับหนึ่งในนั้นคืออะไรครับคุณต้องทำให้วงกลมวงแรกสมบูรณ์คือใครคือตัวคุณไงคืออะไรครับพี่นิ้งครับคุณทานสินค้าให้ได้ผล ทานร้อยออยให้คุณตับดีสุขภาพดีทานวิคุณผิวดีเหมือนผมเนี่ยครับตอนนี้ครับผมทานวิ่งมาหลายเดือนจนผมผิวดีนะฮะเดี๋ยวผมค่อยเมาส์มอยโชว์ให้ดูนะว่าผมผิวดีเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งคุณทำได้แน่ครับ ยิ่งคุณหน้าตาผิวพรรณเละเท่าไหร่กินวิ่งสักเดือน2 เดือน3 เดือนแล้วลองเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับโอเค มันเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานครับเพราะสุดท้ายคุณจะหมดแรงครับ คือบางคนเนาะคุณช่วยไปแล้ว9 ครั้งนะครั้งที่10ไม่ช่วยกลับโดนงอนเนี่ยใครเคยเจอบ้างอะไรวะ คุณช่วยมึงมา9 ครั้งนะ ไม่ช่วยแล้วเสือกงอนจะบ้าเปล่าวะเนี่ยนะครับโอเค แน่นอนว่าสิ่งที่คุณควรทำคือไม่ต้องบ่นนะครับคุณก็แค่ next นะฮะคนตัดไปครับเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ครับ นะครับถ้าเป็นนิ้งคุณนี่เขามีศักยภาพเขามีศักยภาพคุณถูกต้องแล้วใจเย็นครับไปช่วยคนที่พร้อมก่อนนะฮะเหล่านี้เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากัน นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรานะครับไปช่วยคนที่เราผิดที่เราเหนื่อยที่เรากุ้มใจเราเองก็จะพลอยเสียพลังไปด้วยนะครับถ้าเราอ่อนไหวก็ไม่รอดครับพวกนี้เนี่ยมันวัดกันที่ใครทำต่อเนื่องเนาะไม่ใช่ใครทำก่อนหลายคนนึกว่าเนี่ยเราทำก่อนเราเสร็จก่อนจริงไหมโดยเฉลี่ยผมเจอมาหลายหลายปีเนาะตลอด30กว่าปีผมเห็นในวงการนะครับ ผมชอบใช้คำว่าเก่งไม่กลัวกลัวหม่ำเหมอครับเก่งไม่กลัวกลัวหม่ำเหมอครับคนที่ทำต่อเนื่องคนที่สำเร็จนะครับไม่ใช่คนที่เริ่มต้นก่อนนะครับ คนที่ใช่เนี่ยฮะเราไม่ต้องไปวิ่งตามหรอกครับเขาจะมาหาเราเองจริงไหมครับนึกถึงตัวคุณเองสิครับพอคุณตั้งใจทำเนี่ยคุณก็พยายามหาความรู้ใช่ปะ คุณอยากสำเร็จเนี่ยคุณก็พยายามปรึกษาปลายจริงไหมคุณอยากสำเร็จคุณก็พยายามเข้าคอร์สใช่ไหมอยากสำเร็จคุณก็พยายามจะฟัง YouTube จริงไหมนะครับคนที่ใช่นะเขาหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าเราจะมาหยิบยื่นมือไปนะเราจะมาหยิบยื่นมือไปนั่งมาดันมาคุยกันกินกาแฟคุยกันเปิดใจเขาขยายฝันเขานั่นคืองานของเราเนาะนะครับย้ำอีกทีนะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ใช่การอุ้มให้สำเร็จนะแต่คือการให้โอกาสกับคนที่พร้อมที่คว้าโอกาสนั้นนะครับและคนที่ในระยะยาวอย่างท่านนะฮะคนที่ใช่นะครับคนที่ใช่นะครับเขาจะนะครับมาเราไม่ต้องผลักดันมากเพราะเขาจะลุกขึ้นมาทำเองจริงไหมเอ่ยคนที่ใช่นะครับไม่ต้องผลักดันมากเพราะเขาจะลุกขึ้นมาทำเองนะครับคนที่ใช่จะไม่งอนเวลาถูกท้าทายแต่จะใช้มันเป็นแรงผลักดัน นะครับคนที่ใช่จะอดทนต่ออุปสรรค นะครับแล้วก็รู้ว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้มาง่ายตรงนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ตัวเราเองแหละเป็นหลักๆเลยเนาะนะครับโอเค จิตแข็งนะฮะ ท่านที่รอดครับดังนั้นถ้าเกิดท่านวันนี้ท่านจิตไม่แข็งอยู่นะต้องไงครับทุกคนครับ ก็คุณรู้ตัวว่าคุณต้องจิตแข็งนะเห็นด้วยไหมเอ่ยนะฮะต้องจิตแข็งนะครับ เพราะว่าจะเป็นธุรกิจที่ไหนก็ตามนะฮะความปฏิเสธนะฮะและความคาดหวังต่อผลลัพธ์ที่เรามีเนี่ยบางทีเอ๊ะ เราเรียนคนนี้เราส่งไปออฟฟิศบางคนงี้นะครับบางคนตัดสินใจนะฮะเวลาเขาขอเบอร์โทรออฟฟิศขอที่ออฟฟิศเนี่ยไม่ให้เพราะอะไรกลัวโดนขโมย ยิ่งคุณไม่ให้ยิ่งชวนไม่ได้นะครับเพราะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยนะครับไม่น่าไว้วางใจจริงไหมเอ่ย แต่พอคุณให้คุณใจกว้าง ใครจะอะไรก็ช่างแม่งเถอะนะครับ แต่คุณคุยกับเขา อย่างดีนะฮะมีมิจิตมิตรใจต่างๆนะครับ สุดท้ายเขาทำคุณแหละ ถ้าเขาเป็นของคุณก็เป็นของคุณนะครับ คุณไม่ต้องห่วง นะครับ คุณเชื่อผมไหมเนี่ยงานของเรานะฮะคือออกไปเปิดโอกาสให้ผู้คนครับ และจริงใจครับ ถามอะไรตอบ ถามอะไรตอบอย่างนั้นแหละนะครับ โอเค แต่มีหนึ่งที่เราต้องรู้เทคนิคเหมือนกันเนาะเขาถามอะไรตอบด้วยความไว้วางใจ แต่ การจะพาคนเข้า info board ของฝั่งไนจีเรีย ผมว่ามันจำเป็นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ดูแล้วเนี่ยคุณมาสับสนนะครับ คุณตั้งกลุ่มเองของคุณดีกว่าทำกลุ่มพิเศษต่างหากดีกว่า ไม่ต้องเอาเข้ากลุ่ม info board ของฝั่งไนจีเรียนะครับทุกท่านครับ ท่านจะต้อง ชัดเจนแล้วว่าคุณเป็นคนคัดกรองเนาะไม่ใช่ the แบกนะเป็น the แบกคุณเหนื่อยนะฮะคุณลำบากนะครับ เราต้องคัดกรองคนที่ใช่ครับ เพราะคนที่จริงๆแล้วคนที่ปลูกต้นไม้ ไม่ใช่คนที่พยายามปลูกต้นไม้ที่ตายแล้วเนาะ นะครับเพราะสุดท้ายผลลัพธ์มาจากคนที่ทำงาน ไม่ใช่จำนวนคนที่คุณช่วยใช่ไหมครับดังนั้นดูให้ดีนะขณะนี้มีคนที่สปอนเซอร์เป็นและพูดแผนธุรกิจเป็นนะฮะกี่คน คนที่พูดจีโดเป็นในทีมคุณกี่คน มีคุณคนเดียวหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณยังไม่เป็นก็รีบเป็นนะเนาะถ้าคุณเป็นแล้วดูซิว่ามีคนที่สปอนเซอร์ด้วยตัวเองเป็นเนี่ยใช้จีโดแพดเป็นหรือเล่าเรื่องเป็นในเรื่องราวของบริษัทสินค้าแผนตลาดเนี่ยมีกี่คน นะครับ เพราะมันนับจากจำนวนคนที่ทำจีโดเป็นเห็นด้วยไหมครับ เรากำลังจะพูดถึงนะฮะการเติบโตที่สำคัญนั้นจะต้องมาจากการสปอนเซอร์ต่อเนื่องสม่ำเสมอครับ ขอให้ท่านจิตแข็งนะครับ และเดินหน้าต่อไปแบบไม่อ่อนไหวนะครับ โอเค จิตแข็งเท่านั้นครับที่คุณจะรอดได้ในธุรกิจนี้นะครับ